อเมริกา ตอนที่สี่ New York New York ในวงเล็บ N Y comma N Y คงแปลกใจว่าทำไมต้องเขียนชื่อเมือง นิวยอร์กซ้ำๆถึงสองครั้ง เหตุผลก็คือ ชื่อเมืองคือ New York City อยู่ในรัฐนิวยอร์ก ก่อนอื่นขอแก้คำผิดที่เคยเสนอเรื่องของ Statue of Liberty S T A T U E Statue O F of L I B E R T Y Liberty Statue of Liberty เมื่อตอนที่ผ่านมา ผมเขียนว่า เทพีแห่งสันติภาพ ซึ่งผิด ที่จริงต้องเป็นเทพีแห่งเสรีภาพจึงจะถูก ตอนนั้นคงมึนๆอะไรไปหน่อย ขออภัยด้วยครับ ชื่อเดิมของเมืองนี้คือ New Amsterdam N E W New A M S T E R D A M Amsterdam New Amsterdam เพราะเคยเป็นเมืองที่ชาวฮอลแลนด์ยึดครองมาก่อน แต่ต่อมาก็ตกเป็นของอังกฤษ เลยเอาชื่อมณฑล York Y O R K York มาใช้แทน เมืองต่างๆที่อังกฤษไปตั้งเป็นอาณานิคม เช่น New Guinea N E W New G U I N E A Guinea New Guinea New Zealand N E W New Z E A L A N D Zealand New Zealand New Mexico N E W New M E X I C O Mexico New Mexico New Hampshire N E W New H A M P S H I R E Hampshire New Hampshire เป็นต้น คราวนี้ผมไปนิวยอร์กด้วยตัวเอง โดยไปพบกับมิสเตอร์ดัสเพื่อนของอาจารย์ของผม มิสเตอร์ชามา ท่านเป็นผู้อำนวยการที่โรงเรียนสอนคนตาบอดของ New York Institute for the Blind N E W New Y O R K York I N S T I T U T E Institute F O R four T H E The B L I N D Blind New York Institute for the Blind ที่ Bronx M R O N X Bronx ที่เมืองนี้ส่วนมากเป็นคนผิวสี มีทั้ง African American A F R I C A N African A M E R I C A N American African American Mexican M E X I C A N Mexican Indian I N D I A N Indian และอื่นๆ มีชาวผิวขาวเป็นชนกลุ่มน้อย ผมไปพักอยู่นานทีเดียว เพราะได้กินฟรีอยู่ฟรี เหมือนกับที่อยู่ Perkins Overbrook และ Louisville Kentucky P E R K I N S Perkins O V E R B R O O K Overbrook K E N T U C K Y Kentucky ทีเดียวล่ะ ที่ New York Institute นี้ เป็นที่มิสเตอร์ชามาร์อาจารย์ของผม เคยมาได้รับการฝึกอบรมการเป็นครูสอนคนตาบอด อาจารย์ของท่านคือ ด็อกเตอร์เฟรมตัน ผู้ก่อตั้งสถาบันแห่งนี้ แต่ตอนที่ผมไปอยู่กับเพื่อนของมิสเตอร์ชามาร์คือมิสเตอร์ดัสเป็นเพื่อนร่วมชั้นกับท่าน ได้สืบทอดตำแหน่งจากด็อกเตอร์เฟรมตันเป็นผู้อำนวยการ เมื่ออาจารย์ของท่านถึงแก่กรรมไปแล้ว ผมจึงไม่ได้พบกับอาจารย์ของท่านทั้งสอง แต่ผมเคยได้ติดต่อกับท่านทางจดหมายโดยคำแนะนำของมิสเตอร์ชามาร์ตอนที่ด็อกเตอร์เฟรมตันยังมีชีวิตอยู่ ได้รับจดหมายตอบจากท่านด้วย ที่สถาบันนี้มีคนไทยทำงานอยู่ด้วย ท่านชื่ออาจารย์อรุณวรรณ มีสามีชื่อคุณกำธรการุณพันธ์ ทั้งสองคนมีลูกสาวอายุสักแปดเก้าเดือนเห็นจะได้ อยากจะได้พี่เลี้ยงชาวไทยไปช่วยเลี้ยงลูก ขอให้ผมหาให้ แอ๋วเพ้อฝันอยากไปอยู่พักหนึ่ง อาจารย์อรุณวันเล่าว่าที่จริงท่านมาทำแทนคนไทยอีกคนหนึ่งที่ทำงานที่นี่มานานแล้วต้องการจะลาออกเพื่อกลับเมืองไทยเลยติดต่อให้ท่านมาทำแทน ส่วนคุณกำธรเป็นนักธุรกิจที่นิวยอร์ก อยู่นานแล้ว เมื่อพบกันก็เลยแต่งงานกัน คุณกำธรเป็น citizen C I T I Z E N citizen แล้ว สองคนใจดีกับผมมากเลย คุณกำธรพาเที่ยวที่นั่นที่นี่อยู่เป็นประจำ อาจารย์อรุณวันสอนคณิตศาสตร์ มิสเตอร์ดัสชอบคนไทยมากเลย ตัวท่านเป็นชาวอินเดียภาคใต้อยู่ที่เมืองมาดรัส M A D R A S มาดรัส มีภรรยาเป็นชาวสิงคโปร์เชื้อสายจีน โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนนานาชาติอย่างแท้จริง ผมชอบหิมะก็จริงอยู่แต่ต้องรีบออกจากนิวยอร์กเพราะทนความหนาวลบสี่สิบองศาไม่ไหว แต่ก็ได้ชมสถานที่สำคัญเช่นอาคารสหประชาชาติตึก Empire State E M P I R E Empire S T A T E State Empire State Rockefeller Institute R O C K Y Rocky F E L L E R Feller I N S T I T U T E Institute Rockefeller Institute Broadway Street B R O A D W A Y Broadway S T R E E T Street Broadway Street แต่ไม่ได้ไปดูละครหรอกนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าต่อไปจะเล่าเรื่องอะไรอีก ก็คงจะคุยกับสมาชิกเรื่องสัพเพเหระอะไรต่ออะไรตามอัธยาศัยตามใจแปะ แต่คิดว่าจะเอาเรื่องเก่าๆที่เขียนตอนแรกๆแต่ยังไม่ได้ลงใน Facebook F A C E B O O K Facebook มาฉายซ้ำ ถ้าช่วยกันแนะนำว่าผมจะไปทางไหนดีก็จะขอบคุณมากเลย อย่างไรก็ดีผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข้อเขียนของผมมาตลอด อเมริกาตอนที่ห้า จะกลับมาเล่าเรื่องนิวยอร์กอีกช่วงหนึ่ง ต่างจากวันเวลาเดิม คิดว่าเป็นคนละปีด้วยซ้ำ คราวนี้มาจากฟิลาเดลเฟีย โดยขึ้นรถไฟมา เห็นจะไม่ต้องเล่าละเอียด เพราะเคยเล่ามาบ้างแล้ว เมื่อตอนมาถึงอเมริกาครั้งที่แล้ว ก็จะเล่าให้ฟังอีกเพียงเล็กน้อยคือ เมื่อรถไฟเข้าเทียบสถานี Penn Station P E N N Penn S T A T I O N Station Penn Station ก่อนเวลาที่ได้นัดไว้กับมิสเตอร์ดัสเพื่อนของมิสเตอร์ชามาร์อาจารย์ของผมมาถึงเร็วกว่ากำหนดตั้งสองชั่วโมงนะครับ ก็เลยจะโทรไปที่ออฟฟิศ O F F I C E Office ของท่าน แต่ก็เกิดปัญหาเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์ เพราะเมื่อหยอดเหรียญลงไป หมุน area code A R E A area C O D E code area code ในวงเล็บ เลขรหัสท้องที่ เสียงทางสายก็บอกว่า วางหูลงก่อน แล้วหยอดเหรียญอีก แล้วโทรใหม่ พยายามทำตามทุกอย่าง ทำยังไงก็โทรไม่ติด ผมเลยขอให้คนที่โทรอยู่ข้างๆ รอจนเขาโทรเสร็จ ฟังจากน้ำเสียงที่เขาพูดก็รู้ว่าเขาเป็นชาวอิตาเลียน พอเขาวางหูก็รีบไปขอความช่วยเหลือ พอผมอ้าปากยังไม่ทันจะได้พูด เขาพูดตัดบทซะก่อนว่า ผมไม่มีเศษสตางค์จะให้คุณหรอก ผมก็เลยเผลอด่าเป็นภาษาไทยด้วยคำหยาบคายที่สุด ที่นึกออกได้ในตอนนั้น สะกดกลั้นเต็มที่ แล้วพูดกับเขาแต่โดยดีว่า กระผมไม่ได้มาขอสตางค์คุณหรอกครับ ดูสิ ผมมีอยู่เต็มมือเลย แต่ผมโทรศัพท์ไม่ติด ผมจึงอยากให้คุณช่วยหน่อย ผมจะรีบไป ไม่มีเวลา ว่าแล้วมันก็โกยอ้าวไป ในวงเล็บ นี่แหละ น้ำใจและเอกลักษณ์ของคนนิวยอร์ก ก็อาจจะเป็นที่เขามีธุรกิจมากจริงๆ จึงรีบร้อนไป แต่ที่สำคัญคือ เขาไม่รู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่น โดยเฉพาะคนต่างชาติ อีกสักพักหนึ่งก็มีคนเดินรี่เข้ามาหาผม ผมดีใจคิดว่าจะลองวานเขาช่วยอีกทีหนึ่ง แต่พอมาถึงตัวเขาเห็นผมมีเศษสตางค์มากมายอยู่ในมือ จึงพูดว่า ขอเศษสตางค์ให้ผมบ้างเถอะครับ สักนิกเกิล N I C K E L nickel เดียวก็ยังดี มิน่าล่ะ คนอิตาเลียนจึงรีบหนีไป เพราะคงมีคนมาขอเงินอย่างนี้เป็นประจำ ผมจะใช้เงินเหล่านี้โทรศัพท์ ให้คุณไม่ได้หรอกครับ เชิญไปข้างหน้าก่อนเถอะครับ เขาก็ไม่อิดออดหรือตื้ออะไรมากนัก คงจะเคยชินกับการปฏิเสธมาเสียนักต่อนักแล้ว กำลังที่จะหมดความเพียรนนั้นเอง ก็เห็นคนมาไขกุญแจเอาเศษสตางค์ในตู้ออก ก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นเจ้าหน้าที่ขององค์กรโทรศัพท์ จึงถามและวานเขาต่อโทรศัพท์ให้ เขาพยายามอธิบายเสียยืดยาว สายรหัสแล้วกดเลขให้ครบ อย่าสนใจว่ามันจะพูดอย่างไร แต่ต้องคอยฟังค่าโทรศัพท์ที่เทป T A P E tape จะบอกแล้วจึงหยอดเหรียญ อ้อต้องวางหูก่อน แล้วจะมีเสียงกริ่งดังอีกที แล้วเขาจะบอกราคา เมื่อหยอดแล้วจึงโทรได้ ถ้าพูดเกิน มันจะมีกริ่งทวงเงินหลังจากวางหูแล้ว นึกว่าผมเข้าใจหรือครับ พอฟังบรรยายจบ ผมก็วานเขาต่อให้ มัวจะเสียเวลาโทรศัพท์ มิสเตอร์ดัส ออกมาแล้ว ผมก็เสียเงินเปล่า พอเขามารับผมก็ขับรถไปอีกชั่วโมงกว่า เพื่อจะรับผมเข้าไปในเมือง Sandpoint S A N D P O I N T Sandpoint ชานเมือง นิวยอร์ก ห้องพักหรูหรากว่า Hotel H O T E L Hotel ชั้นดี มิสเตอร์ดัส ก็บอกว่า ที่นี่คุณได้พักฟรีครับ ผมได้จัดการสั่งเอาไว้แล้วล่ะ ก็อีกละครับ วาสนาของผมมันไม่ได้พักห้องหรูหราอย่างนี้หรอกครับ เพราะเหตุว่า เมื่อถึงแล้วผมได้โทรไปที่สถานีรถประจำทาง และติดต่อคุณต่อย ป้าของประสบลูกศิษย์ของผมที่อยู่รัฐนิวแฮมป์เชียร์ N E W New H A M P S H I R E Hampshire New Hampshire ผลปรากฏว่า รถเที่ยวเช้าออกเจ็ดโมงเช้า ซึ่งฝรั่งถือว่ายังมืดอยู่มาก จากแซนด์พอยต์จะเข้าไปในเมืองนิวยอร์กใช้เวลาสองชั่วโมง นั่นหมายความว่าผมจะต้องออกแต่ตีห้า ไม่มีใครเข้าไปส่งผมได้หรอก จะขึ้นรถแท็กซี่ก็คงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ D O L L A R ดอลลาร์ ในวงเล็บ สองพันห้าร้อย บาท ก็คงรู้ดีถึงพลังเศรษฐกิจของกระเป๋าของผมดีอยู่แล้ว เรื่องก็เลยลงเอยที่ ผมต้องกลับไปพักกับมิสเตอร์ดัสอีกด้วยความทุลักทุเลเต็มที ผมนั้นมักจะเป็นแขกที่เจ้าบ้านไม่ค่อยเต็มใจจะเชิญอย่างนี้แหละ เสมอๆเลยล่ะครับ อ่านต่อตอนหน้านะครับ